สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่าน FC ทางทรัพย์ศิริ Online นะครับ ก็คือวันนี้เนี่ย เป็นภารกิจหนึ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแฮนด์ให้กับเพื่อนผม นะครับคุณแอด จริงๆเขาไม่รู้เรื่องนี้นะ ก็คือเราจะทำให้ โดยการที่จะเปลี่ยนจากแฮนด์เดิมเนี่ยเป็นแฮนด์ลักษณะแบบโค้งๆ ตอนนี้ผมสั่งแฮนด์ของ พี่ท่านหนึ่งนะ เป็นยี่ห้อแฮนด์คุกประมาณนี้นะครับ ก็เซอร์ไพรส์นะฮะเซอร์ไพรส์มากเลย สั่งไปอันเดียวพี่ให้มา2อันเลย นะฮะ เดี๋ยวลองแกะดู ก็แฮนด์แบบนี้เห็นพี่ๆในกลุ่มค่อนข้างจะนิยมใช้กันเยอะมาก แล้วก็ เห็นรีวิวมาหลากหลายนะครับ เห็นไหม นะครับ มันจะงอๆลองแกะ2อันเลยครับ แกะ2อันเลย เดี๋ยวเราลองติดตั้งดูนะฮะ ก็เขามีบริการเจาะรูให้ด้วยนะครับพี่ๆครับ เจาะรูให้ฟรี หมายถึงว่าก็ลองสั่งดูนะ พิมพ์เข้าไปแฮนด์คุก อะไรนะ ตัดสนุก เพลิดเพลินจะตายอะไร <laughs> ขออภัยนะครับ นี่ พี่พิมพ์อันนี้ไปแล้วกันนะเนี่ยแฮนด์คุก <laughs> เขาจะด่าเราก็ตรงนี้แหละ มี2เวอร์ชันนะเขาส่งมา2เวอร์ชันนะ ขวาอยู่นู่นขวาอยู่นู่น ซ้ายจะยาวกว่านี่เขาก็จะ mark มาให้เรียบร้อยนะ ลอง แล้วก็ล็อกก่อน นะครับ ล็อกให้เรียบร้อย เนี่ยไอตัวนี้จะงอ องศาเห็นไหมครับ
เล็บมันจะติดอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องเจียออก เดี๋ยวนะดู NE 500ก่อนอ๋อ NE 500ติดตรงนี้
มันจะติดตรงกลาง
ก็คือมันมีวิธีแก้2วิธีก็คือตัดกระบอกไปเลย1 2ก็คือเจียตัวนี้ออกแต่ให้ง่ายสุดกอตัวนี้ดีกว่า กอตัวนี้ง่ายกว่ากอลงไปเลย นะครับ ใช้หัวบอสกอลงไปเลย นะครับไม่ต้องไปตัดแฮนด์เพราะว่าแฮนด์มันเป็นทรงของเขาอยู่แล้วอันนี้อีกเวอร์ชันหนึ่ง สวัสดีครับเวอร์ชันหนึ่งอันนี้รู้สึกว่ากว้างเลย กว้างเลยนะครับ แต่ว่าแฮนด์จะไม่เชิดนะครับแฮนด์ไม่งอนะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู2เวอร์ชัน นะครับเวอร์ชันที่1เวอร์ชันที่2เห็นไหมครับต่างกันแบบนี้ นะครับก็ ชอบแบบไหนเลือกเล่นแบบนั้นนะไปสั่งเขาได้นะ อันนี้ต้องขอบคุณไว้เลยนะครับพี่รู้สึกว่าผมสั่งไปอันเดียวแหละ มี V2 V3 L เขาก็จะมีเรื่องของ ความสูงด้วยนะฮะความสูงของผู้ใช้งานอันนี้พี่ต้องระบุให้เรียบร้อยมันจะมี M L X L ประมาณนี้นะ ก็ถ้าจะให้ดีผมก็แนะนำว่าลองปรึกษา พี่เจ้าของเพจเขาดูนะครับ แฮนด์มีน้ำหนักเบา เบา นะครับ แฮนด์ค่อนข้างมีน้ำหนักเบา ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีนะฮะไอ้ตรงนี้เราก็ลบออกได้นะฮะที่เขา mark ไว้เนี่ย แล้วเวลาพี่ติดตั้งแล้วก็สามารถใช้เบนซินหรือทินเนอร์ไงลบออกได้เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตาของ NE 500ตัวนี้ว่า ผมชอบไอ้แบบนี้ นี่ผมชอบไอ้งองๆเงี้ยเดี๋ยวผมจะจริงๆผมอ้อนบอสให้ทำอยู่นะ <laughs> บอสเคยถามผมอยู่ <laughs> บอสเคยถามผมอยู่นะ บอสมาเทนเรานี่แหละ บอสน่าจะทำแฮนด์อย่างนี้นะเป็นทรงสตินอย่างเงี้ยเขาชอบกันหน้าอะไรประมาณนี้อ้อนบอสอยู่นะครับรอบอสใจอ่อนก่อน เดี๋ยวลองติดตามดูเมื่อเสร็จแล้วนะฮะเป็นยังไงนะครับ ถึงขั้นตอนติดตั้ง แกะน็อต2ตัวนี้ออก นะครับน่าจะไม่ยากนะ ก็ไป แล้วก็ถอดแฮนด์เก่าออกได้เลย แล้วก็มาสวมกับตัวนี้ พี่เขาน่าจะวัดมาให้เรียบร้อยแล้วแหละ เพราะเขาจำหน่ายแฮนด์เครื่องตัดหญ้าแบบนี้โดยตรงนะฮะเพราะฉะนั้นรูไม่น่าจะพลาด รูตัวนี้ก็มาร้อยน็อตตัวที่กำลังขันอยู่นี่นะฮะ เพื่อให้แฮนด์มันอยู่กับที่ ลองสวมใส่ดู เบาเลยนะแฮนด์ น่าจะเป็น19 มิลนะ19 มิล ลองสวมดูครับดึงออกได้เลยครับพี่ อันนี้ก็มาใส่นี่ ป้าบ ให้รูมันตรงกันอ่ะ นะฮะก็ติดตั้งง่ายครับติดตั้งง่ายครับฝั่งนี้ก็ ดึงออกได้เลยนะครับใช้พลังข้าวต้มดึงออกแล้วก็ไปสวมตรงนี้สวมไอ้นี้นะฮะแค่นั้นเองครับ ก็ถ้าพี่ยังไม่ตัดแฮนด์นะถ้าพี่ไม่ตัดเป็น2ท่อนนะพี่ก็เจียกอประกับบนออกของ ND 500เราเลือกที่จะกอดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอสำเร็จเป็นยังไงนะฮะ